หนังสือส่งเสริมการอ่านเรื่องแสงธรรมแห่งวันอาสาฬหบูชา จัดทำโดยนางปริญภรณ์ อุไรรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูพานักเรียนไปเรียนรู้นิทานเรื่องหนึ่งค่ะ ชื่อว่า แสงธรรมแห่งวันอาสาฬหบูชา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ
เจ้าชายสิทธัตถะละทิ้งราชสมบัติเพื่อแสวงหาทางดับทุกข์แห่งชีวิต ทรงเดินทางไปกับม้าคู่ใจกับทหารคนสนิท เพราะไปถึงฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา พระองค์ทรงตัดพระเมาลีด้วยพระขรรค์ของพระองค์ในยามค่ำคืนนั้นทันที
พระสิทธัตถะทรงบำเพ็ญทุกรกิริยาอย่างสุดขีด แต่ไม่พบทางหลุดพ้น จนทรงละวิธีนั้นเสีย ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจึงพากันเดินจากพระองค์ไป เพราะคิดว่าพระองค์ทรงไม่สำเร็จแน่นอน
ภายใต้ต้นโพ มีรุกขเทวดา มาดีดพิณให้ฟัง ดีดสายที่หนึ่งสายที่อยู่ล่างสุด เสียงหย่อนเกินไป ดีดสายที่สองตรงกลาง มีเสียงดังไพเราะกังวาน ดีดสายที่สามบนสุดตึงเกินไป พระองค์ทรงพิจารณาเห็นธรรมแล้ว ตึงไม่ดี หย่อนไม่ดี เราต้องเดินทางสายกลาง คิดได้ดังนั้น พระองค์ทรงตรัสรู้ธรรม เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทันที ด้วยจิตที่มั่นคงและเมตตา
นางสุชาดาได้นำข้าวมธุปายาสและนมมาถวายพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเสวยอาหารเป็นครั้งแรกตั้งแต่ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยามา พระพุทธเจ้าทรงใคร่ครวญว่าใครจะเข้าใจธรรมคำสอนได้ และทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าทันที
เราคิดออกแล้ว เราจะไปบอกใครว่าเราสำเร็จแล้ว เราตรัสรู้แล้ว ปัญจวัคคีย์ปัญจวัคคีย์พวกท่านอยู่ไหน เราจะต้องตามพวกท่านให้เจอเร็วๆนี้แน่นอน
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าพากันบำเพ็ญเพียรในป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เพราะพวกเขาคิดว่า พระพุทธเจ้าทรงเลิกบำเพ็ญเพียรแล้ว พระองค์ไม่มีทางสำเร็จแน่นอน
อรุณสวัสดิ์ทุกท่าน ทุกคนสบายดีไหม
สบายดีพะยะค่ะ พระองค์เสด็จไปไหนมาพะยะค่ะ
เราคิดถึงพวกท่านนะสิ ตอนนี้เราเข้าใจหลักธรรมแล้ว เราอยากบอกให้พวกท่านทราบ
พวกเราคิดว่าพระองค์ไม่รอดเสียแล้ว จึงพากันหนีมา
เรารู้ เราตื่น เราเบิกบานแล้วท่านทั้งหลาย
หมายความว่าอย่างไรพะยะค่ะ
เรารู้แล้วว่าเราต้องเดินทางสายกลาง เรารู้แล้วอริยสัจสี่คืออะไร มีทุกข์ก็ต้องมีหนทางดับทุกข์ ด้วยการปฏิบัติด้วยตัวเราเอง กวนธัญญะ
ข้าพระองค์เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ขอพระองค์ทรงโปรดกรุณาบวชให้ข้าพระองค์ด้วยเถิดพะยะค่ะ
ได้สิ ได้ได้ เรายินดีเป็นอย่างยิ่ง ในที่สุดเราก็มีครบพระรัตนตรัยแล้ว มีพระพุทธคือตัวเรา มีพระธรรมคือคำสั่งสอน มีพระสงฆ์องค์แรกคือท่านนั่นเอง สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุพะยะค่ะ
จบแล้วค่ะ ประวัติความเป็นมาของวันอาสาฬหบูชา อย่าลืมหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนนะคะนักเรียน เราต้องทำหน้าที่ชาวพุทธที่ดี ด้วยการไปทำบุญตักบาตรในตอนเช้า ทำความดี ไม่รังแกผู้อื่น ไม่ทำร้ายสัตว์ หมั่นเจริญภาวนา และอย่าลืมไปเวียนเทียนตอนเย็น เพื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้ากันนะคะ สำหรับวันนี้ ครูต้องลาก่อน พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ